หาศพตัวเองไม่เจอ
ต้องใจตรงนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
ตายหนึ่งข้าวสารเสก
เออ
พี่มองเก็บปืนพี่ด่วนเลย
เดี๋ยววิ่งไปโอเค
วิ่งมาจากข้างล่าง
ไอตัวยิงไงไมกี้ปะ
เออ
ไอสัตว์โล่งๆเลยนะพี่นั่นนะ ขึ้นไปเก็บหน่อยนั่นนะข้างหน้าผมมีหินน่ะ หินข้างบนพี่หินข้างบนพี่อีกนั่นนะ
ใช่ปะเห็นนี่ปะ
เออแล้วก็เอาปืนลงมาข้างล่าง
พี่ฟ้าคอยดูนะ มายิงมาจากทางนั้นเนี่ยใกล้ๆหมู่บ้านนะ
ซ้ายขวา
น้อยนี่เห็นแล้วนี่เหรอฮอต
ขวาขวาขวาหมู่บ้านหยักๆอ่ะ
ฮะ
นี่เห็นนี่นี่เห็นนี่ปะ
พี่ไม่เห็นศพมันเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่ได้ เอากูไม่เห็นละ
พี่มาค้ำผมมา
กูต้องเดินเข้าไปอีกเดี๋ยวทางนั้นอะ แป๊บนึง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคอยฟังเสียง
พี่อย่าโดดพี่ เดี๋ยวมันเห็นไกล
ไหนไหนไหนฝั่งไหนนี่เหรอ
หน้าผมเนี่ย
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวเก็บเองฮอตคำมาดิ ไอ้เหี้ยมึงเห็นศพมันวะ
ปืนมันอยู่ไหนวะ
เนี่ยเจอแล้วเฮ้ยทำไมไอ้เหี้ยมันปืนบั๊กอะ
เก็บมาแล้วมา
ใช่ใช่
ค้นศพมันหน่อย
อ๋อไอ้ฮอตยิงตัวไอ้นี่แน่เลย
ตัวที่ยิงมึงอะ
นี่ครบนี่ครบได้ปะครบได้ปะเดี๋ยวค้นศพเอง
ได้รีบหน่อยนะรีบหน่อยนะ ได้ไม่นานนะเดี๋ยวแม่งไถออกมาอีก
ใช่ใช่มาแล้ว
ได้ปืนมา2กระบอก
เอ้ยใครวิ่งตีนเขาอะ
ผม
สองคนนะไหนนะ
คนเดียว
นี่ไง
สองคนมึงใช่ป่ะน่ะ
ใต้เสาไฟฟ้าเนี่ยเสาไฟฟ้าผม
เออเออ
อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันอยู่ตรงตีนเขาเนี่ยมีตัวนึง
ตีนเขาเห็นคนเดียวอ่ะใครวะ
ที่วิ่งรออยู่บ้านใช่ไหมล่ะ
เนี่ยผมนอนอยู่ในพุ่มตอนเนี้ย
ไอ้ใครนั่งยองวะข้างหลังกูเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
ไม่มีไม่มีแล้วถ้านั่งยองไม่มีแล้วมีแต่วิ่ง
ชุดพรางชุดพราง
จุดพังไม่ใช่
ไม่มี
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 ยิงแม่งเลย
มีส้ม
ยิงเลย เพราะผมวิ่งกันอยู่
ไม่โดนนะ
อะไรวะฟัง
ตรงไหนพี่ไฟตรงไหนเนี่ย
ตรงกู มึงมาทางซ้ายนิดนึง
ลงมาจากรถใช่ปะไปทางซ้าย
ใส่ชุดพรางเออ
โอเค
ยิง
มันแหละ
มีหนึ่ง
เลยไฟยิงดิฟ้า
ไม่ได้มันหลบหลังหิน
พี่น้องตามผมขึ้นมาพี่ไมกี้เห็นพี่ฟ้าตอนนั้นอยู่ไหนพี่
นู่นข้างบนนู่นฟังหินกูนู่น
ข้างหน้าพี่อะนะ
เออเนี่ยอยู่ข้างหน้าขึ้นไปข้างบน
พี่มองมา
อ๋อไอชุดพรางเฮียนี่แน่เลยยิงกูไอสัตว์แล้ววะไหนรถอยู่ไหนกูไปเอาไอ้นี่ปืนกูดิ
รถอยู่นู่นไกลมากเขาไกลๆนู่นนะข้างหลังเรานู่น
เชื่อไหมก็ว่ามันส่องก็มันมาส่องหามันมาส่องหาตัวเราวิ่งแล้วมั้ง
อืม
ไหนวะไม่เห็นชื่อได้เห็นชื่อพี่ฟ้าแต่เห็นอยู่
ที่อยู่หน้ากูเลย
พี่ฟ้ายอดเขาเลยใช่ป่ะพี่ไมกี้
เออ ด่วนเลย
ไม่ ตัวมันอยู่ไหนอยู่ยอดเขาเหรอ
หลบหลังหินโย
อยู่ตรงไหนอะของหลังหินแหละไอ้เหี้ยหินมันมีตั้งเยอะไอ้สัตว์
เออ โอ้โห มันจะบอกไงอะมันอยู่ฝั่งซ้ายอะ มันคือบนเนินเลย มันก็พูดยากครับ
อะไรนะฮอต
แป๊บนึง
มันก็พูดยาก
ไหนวะรถอยู่ไหนวะ
ไม่มุมนี้มันไม่เห็นไงซ้าย
อ๋อเจอแล้ว
โอ้ย
สุดอะ
เจอแล้วเจอแล้ว
มันนอนอยู่อะเห็นปะเออน่ะมันนอนอยู่
ชุดทาง ชุดทาง วิ่งอะ
เออ
ฟังพี่มองเปล่าวิ่งกำลังวิ่งขึ้นเขาอะ
ยิงเลย
นะเอาไปชุดพรางก่อนเอาไปชุดพรางนี่นะ
พี่มองนะกำลัง
เอาไปชุดพรางเสียมตาลนะเออชุดพรางเสียมตาล
วิ่งขึ้นเขาอะ
ถือกระเป๋าหรือถืออะไรสักอย่างนะคนเดียววิ่งอยู่คนเดียว
ถือปืนถือปืนถือ เอาไปเห็นคนเดียวเหรอ
เจอตัวนึงหน้าผมพี่ไม่มองไกลๆเลยใต้พี่ฟ้า
เออเห็นแล้ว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 
ร
เอาเลยป่ะ
รถอยู่
อ
เออเรา
ไหน
อีกนิดนึง เอา ไม่ตาย
ตายปะ
น้อยเดียว
โอ้ยเหี้ยขัดว่ะ
มันหลบอยู่หลบอยู่
รถอยู่ตรงจุดน่ะเมื่อกี้ที่กูอยู่อะ
เฮ้ย
ระเบิดระเบิดระเบิด
ข้างบนพี่ฟ้ามีอีกข้างบนพี่ฟ้ามีอีกพี่ไม่มอง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงไอ้เหี้ยปืนขัดว่ะฮอตมัน
ตรงในห้องดิสอะ
พี่ฟ้าหน้าพี่มีอีก บนหินซ้ายบนพี่ฟ้ามี เอ้ย
โอ้โหรถโคตรไกลเลยเชี่ยรถ
วิ่งอ้อมซ้ายวิ่งอ้อม
ไอ้ฮอตฮอตขวาเออวิ่งวิ่งเออวิ่งอ้อมเออวิ่งอ้อม
ดูอยู่ผมดูอยู่
มันต้องเหนื่อยเดี๋ยวมันต้องเหนื่อยเดี๋ยวมันต้องเหนื่อย
วิ่งมาเหรอฮอต ตรงพี่เลย โอ้ปืนขัดว่ะฮอตไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้พี่โบใช้กระสุนนำวิถี
ไอ้เหี้ยนึกว่าไอ้นี่เราทำ
ตายหนึ่งแล้วข้างบนเขาพี่ฟ้า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ล็อกใต้เขาผมเลย
หลังหลังหลังเห็นนะตรงหลัง
ตรงกูตรงกูตายใช่ปะ
หลังตายปะหลังอ่ะ
ไม่ยังตายตัวเดียว
พี่โบไหนวะรถอยู่ไหนพี่
ไม่เห็นว่ะออด
เมื่อกี้ดูปืนแล้วไอ้เหี้ยปืนมันขัด สุดของ
เอาพี่ไม่มองตาย
ตายเด็กปืนขัดขัดสองรอบเลยเมื่อกี้
หน้าผมชุดพรางพี่ฟ้าข้างล่าง บนหิน
ตาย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 ข้างหลังติดตาย
ไม่เหลือตรงผมอีก
ฮอตบน เออแป๊บนึง
เล็งช่วยฝากเล็งหน่อย
พี่รถอยู่ไหนรถอยู่ไหนรถอยู่ไหน
นี่มาชื่อกูเมื่อกี้มาวิ่งมาชื่อกู
ชุดพรางขาว ใครตายวะ เสียงดังเอื้อ
มันเสียเลือดมันเสียเลือดตาย
ใช่ปะพี่ยิงมันใช่ปะ
ฮอตเห็นป่ะพี่มาพี่ยิงข้าวสารตัว
เออหมอแปลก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 
นึง
ไม่
เอ้ย
ตายเสียเลือดตาย
ชุดพรางน้ำตาลใครวะนั่งอยู่คนเดียว
ไม่ใช่พี่ผมตายแล้ว
ตรงไหนขอตำแหน่ง
ใช่ใช่
ทิศ
แถวแถวชุดขาวเลยแถวแถวชุดขาวเลยอยู่ในโพรง
ไหนนะในรถ
ชุดขาวตายแล้วใช่ปะ
ชุดขาวตายแล้ว
มึงขยับรถอยู่ตรงไหนอะฮอต ฮอตมึงขยับ
มีโทร
อยู่ตรงพุ่ม
อ๋อนี่
คนเดียวผม
ข้างล่าง
นี่เมื่อกี้
พุ่มล่างพุ่มล่างพุ่มล่าง
โอ้ ไอ้ชิบหายแล้วที่ทำ
พุ่มล่างนั่นแหละ
ตาย
สวย
โอเค
หมดเหลือบนบ้านละ
ไอตัวอันนี้มันโถมมายิงมานะ ไม่มุมผมมันจะพูดยังไงอะมันตรงเนินพอดีนะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร ได้มันอยู่ พี่พาต้องย้ายตำแหน่งเล่นแล้วนะเล่นตรงนั้นไม่ได้ละ
เออ ได้ปืนมากระบอก
เดี๋ยวผมไปเอาปืนมันอีกกระบอกก่อน
ไอตัวขาวอ่ะพี่ยิงมันน่าจะใกล้ตายแล้วล่ะเต็มเต็มเลยอะกลางลำตัวแล้วมันเดินกระเพกกระเพกอยู่
เขาตรงที่พี่ยิงอีกหน่อย ผมกำลังวิ่งขึ้นไปเอาปืน
อ่าได้
มันมีตะศพมึงอยู่ตรงนั้น
ครับ
กระสุนผมมี18นัดไม่รู้จะพอไหมต้องขึ้นอ่ะ
แต่ใช้ปืนอะไรอ่ะ MK18 ปะ
ใช่ใช่ใช่
มาเนี่ยมาเอาแม็กมาแม็กมีแม็กอยู่
ปืนมันเหมือนจะบัก
ใครยืนนิ่งวะใครยืนนิ่งวะ
เดี๋ยวนิ่งนะพวกเราอ่ะ
นอนอ่ะนอนละใคร
นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว
ฟ้าเหรอ
ไอหลิววะ
ใช่ใช่ ไม่ได้ถามแต่ก็นอนเลย ง่ายดิ
โอเค
พี่ส่องบนเขาให้ผมหน่อยนะ เขาขึ้นมาอีกตรงชุดขาวเมื่อกี้อะ แต่ส่องขึ้นมาอีก
มันออกมาเล่นข้างนอกนะเว้ยเมื่อกี้ไอ้ตัวล่าง
ใช่ใช่
มันรู้ว่ามี Barrett มันคงจะไม่ลงลึกเลยแหละ
อันนี้ศพใครเด้งวะ
ตอนนี้ฮอต
ศพมันสดมา
อันนี้ศพใคร
ตอนนี้ฮอตอยู่ไหน
นั่งอยู่หลังต้นไม้นะตอนนี้ชุดขาวอ่ะ
ผมนั่งอยู่พี่สุดทาง ทางน้ำตาล อุ้ยเป็นไรเนี่ย
ไอหลิวอยู่บนหินเหรอ
เอออยู่บนหินอะที่เดิมอะ
โอเค
เห็นเมื่อกี้
มีตัวเสื้อขาวกางเกงส้มวิ่งกำลังขึ้นไปบนยอดเขาใคร
ไม่ใช่ผม
มันเนี่ย
มัน
ยอดเขาที่อยู่เมื่อกี้ปะที่ยิงเมื่อกี้ปะ
เออมองขึ้นไปซ้ายมือหลิวบนยอดต้นไม้
เออเออ หาอยู่หาอยู่อัน
มันแหละ ผมชุดน้ำตาลกำลังขึ้นไป
เฮ้ยมันมาสองตัวแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
ทางขาวใครวะเนี่ย
มัน
ซ้ายมันแยกทาง
ไอ้ตรงผม
ไม่ใช่แล้วมันวิ่งไปทางไอ้หลิวแล้วเนี่ย
เออเออ
จะให้ไปว่าจะให้ไปว่า
กระเป๋าดำ
ธรรมดาผมนะ เป่าดำผมเป่าดำผม
ชื่อไม่ขึ้นว่ะ
แล้วเมื่อกี้วิ่
มัน
งสวนกับมันไม่เห็นเหรอ
อยู่ ขวากู
ขวามึงเนี่ยกูไปกูไปกูไปเดี๋ยว
เออ
วิ่งไปเติมแล้วมันวิ่งไปเติมแล้ว
กูไปเดี๋ยวไป
ผมกำลังไปเติมมีกระสุน30นัดแล้วนะ
พี่ฝ่ายอยู่ตรงไหนน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วไอ้ฟังหลบพุ่มอยู่อ่ะ
ไอ้ฟ้ามันเดินไปหามึงละ
เออซ้ายขวาบอกด้วย
หลบพุ่มอยู่
ข้างบนเขาบนเขาหน้าพี่ฟ้าชุดส้มมีปืนด้วย
บนเขา
โอเค
กางเกงส้ม
เออเก่งส้ม
วิ่งหาอยู่
ผมอะไรจะถึงหน้าบ้านไปอีกรอบนึงแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอตัว
เจอยิงให้ตายนะไม่งั้นมันหลบ ผมวิ่งอ้อมขึ้นให้แป๊บนึง
มันเหนื่อยมันเหนื่อย
อย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดันมีเพื่อนโคบมันอยู่นั่นน่ะ
มันหลบหลังหิน
มันอยู่ฝั่งไหนของบ้านเลยเนี่ย
มันหลบหลังหินว่ะ
หลังมาเดี๋ยวเอาระเบิดมา
เออระเบิดโยนไปพี่ เดี๋ยวผมอ้อมขึ้นไปบนยอดเขาให้
ไม่อยู่ฝั่งไหนของอันนี้วะ
เดี๋ยวเล่นอ้อมให้แป๊บนึง
ไอ้ฮอตฝั่งนู้นเอาไปเกียฝั่งนั้นระวังนะเว้ย
เฮ้ยต้องผมมีต้องผมมีตัวนึง
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยระเบิดเด้ง
โดนเดียวเอง
เออ
ตายปะ
ตาย
ไม่ตาย
ตายตาย
เอาผมไม่ตาย
ตรงนั้นอยู่งั้นแหละล็อกตรงนั้นแหละล็อกตรงนั้นเลย
เดี๋ยวกูล็อกให้
ระเบิดมันเด้งมาหากู คิดเด้งต้นไม้เหี้ยจริง
วิ่งมันวิ่งไป
นี่ใครยิงนี่ใครยิง
โอ้ยผมตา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 ย
มันวิ่งไปส่งไปเร็วแล้ว
ฝั่งพี่มิตรมองเมื่อกี้ชุดพรางขาว
ไอ้ยังไม่เห็นนะฮอต
แม่งมันปรับกระสุนไว้นัดเดียวไอ้ปืนมันอะ เดี๋ยวไปเอาปืนขึ้นไปซ้อนอีก
ตายปะตายปะเดี๋ยวยืน
มันน่าจะกำลังเก็บศพผมอยู่อะ
มันเก็บศพ
ฝั่งซ้ายพี่เมื่อกี้เออ
ใช่เหรอ
พี่โบเห็นศพอยู่มั้งมันน่าจะเก็บศพไม่ได้
เฮ้ยผมโดดบนยอดบ้านมันเลยว่ะ
ใช่มันเก็บศพ
กูมองไม่เห็นแล้วว่ามันเป็นออฟไซด์ว่ะ หายไปแล้ว ไอ้เหี้ยก้อนหินมันเยอะเว้ยพี่ยิงแบบตรงตัวนะไอ้เหี้ยเป็นสะเก็ดไฟเลยสัตว์
โอ้โห สักซิสองตัวเลยว่ะ
ยิงไม่โดน
ก้อนหินเยอะ
ผมโดดเข้าบ้านแม่งดีกว่า
ไอ้พ่อมึงไอ้สัตว์เนี่ยไอ้เหี้ยหน้าหี่ไอ้หน้าเหี้ยเนี่ย
พี่ผมโดดเข้าบ้านมันได้นะ
เข้าเลยเหรอ
เออโดดมาละ บนหลังคาบ้านแม่งละ
ไม่เห็นตัวแม่งแล้วไอ้เหี้ยไปไหนแล้วไม่รู้เอ็งเกงส้มอ่ะ
มันออกไปหมดนะ
รื้อของในบ้านเลย
ยังมันออกไปบ้าน
ล็อก หมดเลยเด ล็อกหมดเลย
กลัวมันจะวิ่งมาไถกูมากกว่าเนี่ย
รถก็ล็อก
พี่กำลังอ้อมหลังบ้านให้
ต้องไปเล่นฝั่งพี่ฟ้ากันอะ
ฝั่งไหนฝั่งนู้นนะนะ
มันวิ่ง
ฝั่งซ้ายอ่ะ
เออมันวิ่งมาทางรถแล้วเนี่ย
ปู่เกิดโคตรไก่ไอ้เหี้ย
ใจ
มันเห็นรถหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้
ใช่บันได
ไม่น่าเห็นหรอกแต่ว่ามันน่าจะมาหาพี่มากกว่า
ไปถึงตรงนู้นเลยเหรอ
ฮอตฮอตฮอต
ฮะ
ชิดกำแพงได้ไหมเดี๋ยวพี่ ไอ้นี่เอาปืนให้
โยนเข้ามาเหรอ
เออ
โหพี่ยากว่ะมีสองชั้นนะเด็
หารู้ดิหารู้ดิ
ไม่ได้ไม่ได้
มึงลงกลางบ้านเลยเหรอ
เออ
ไอ้ใครชุดพรางกระเป๋าขาวอะ ชุดพรางกระเป๋าดำ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ยิงได้ไม่มีคนตอบยิงเลย
กูชิดข้างบ้านได้แล้วนายฮอต
หืม
กูชิดข้างบ้านได้แล้วนะ
ไม่ได้ผมก็ออกไม่ได้พี่ตอนเนี้ย เอาได้ออกไม่ได้เลย
มีกล่องอะไรอยู่ข้างๆบ้านนะ
เดี๋ยวผมต้องออกไปเติมเพื่อนนะ
เอ้ย ไอ้เหี้ยโดดแต่อยู่ข้างกำแพงวะเนี่ย
ปืนปะ
อุ้ยเหี้ยตกใจเลยสัตว์
ปืนมีปืนปะ
เอาไปเอาไปเอาไปไป
เอาพี่ไม่เล่นเหรอ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไอ้เหี้ยมัน
เดี๋ยวพี่วิ่งให้เฮ้ยเอากระเป๋าว่า
เอามาดิ
เนี่ยพี่ทิ้งแม็กให้แป๊บนึง เอาไปเดี๋ยวพี่วิ่งล่อให้
โอ้สโคปใหญ่ด้วย
หยิบมาผิดกระบอกไงไอ้สัตว์ประเด็น เจอให้เข้าบ้านไม่ได้
เล่นยากอยู่สโคปใหญ่ฮะ
โอ้ยที่มันเกิดไกลที่ผายอะไรเงี้ย
แต่เด็กกูต้องวิ่งเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เจอแล้วตัวหนึ่ง ชุดกางเกงส้มเจอแล้ว
นั่นแหละอยู่สองตัวนะมีชุดพรางขาวตัวนึงอยู่หลังหิน อยู่ตรงพุ่มไม้เลยอยู่ตรงพุ่มไม้เลย
จะยิงโดนไหมสโคปใหญ่นะ
วิ่งเล่นอยู่ข้างบ้านมึง
มันส่องข้างล่างอยู่
เออมันส่องพี่อยู่
โอ้ไอ้เหี้ยเกิดแต่ละที่
นี่ อันนี้ถ้ามีไข่นี่กูไข่เข้าบ้านเลยนะนี่ไอ้สัตว์
ว่ากูน่าจะโดนยิงตายไอ้เหี้ย ห่วย
ได้ยินเสียงปืนอยู่ครับ
อุ้ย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 ชุดส้มชุดส้มบ้านมันชุดส้มหน้าบ้านมัน ชุดส้มหน้าบ้านมันเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมตายว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย Barrett มันเจ็บหนักอะทำไมกระสุนมันเบาจังอะ AK อะ ยิงโดนทั้ง3นัดนะ
มันคานอยู่หลังพุ่มเนี่ยไอ้เหี้ยกูยิงไม่ได้ติดหินไอ้เหี้ย
ขาเซหมดแล้วพี่เดี๋ยวเข้าใหม่อีกทีหนึ่ง
ใครมาวิ่งขึ้นเขาไปชุดพราง
ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่นะ
น่าจะมันหมดแล้ว
ผมเสื้อส้มนะ
มันไม่มีจุดพังแล้ว
สามตัวมันน่าจะสองตัวอยู่ในพุ่มอ่ะพุ่มเดียวกันอ่ะ
สองสองสอง ถ้าตรงอันนั้นพี่สองผมเห็นแค่สอง
อุ๊ย โดนบาเลต
อย่างว่าตัวสไนเราอยู่ไกลด้วยประเด็น โอ้อุตส่าห์ปาข้ามหินไอ้เหี้ยได้ต้นไม้กลับมาเหี้ยจริง
แม่งจะตายก็ไม่ตายเฮ้ย
สามตัวไอ้เหี้ย อยู่กันสามตัว
ที่เดิมอะนะพี่
เออ
เกิดไกลไกล
ยิงไม่โดนว่ะมัน หิน
มันมี Barrett ตัวหนึ่ง กางเกงส้ม ตัว Barrett จะยิงตายทั้งสองตัวถ้าไม่กระสุนมันเบา
เอ้ยใครอยู่ใต้ ใครอยู่ใต้ตัวกูวะ
ดูชื่อดิลุง
โดดไปจากท้องฟ้าโดดไปจากท้องฟ้า
กูโดนนะกูโดนนะ
ควยจะยิงแม่งก็ไอ้ควยเอ้ย
ไม่ไปอยู่บนหัวพี่โบ้เลย
กระสุนหมดแล้วเหี้ย
กระสุนในรถพี่โบ ผมเอามาหลายแม็กอยู่ Barrett อะ ในกระเป๋าสีขาว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันอ้อออกมันอ้อมมาฝั่งนี้เลยอ่ะมานั่งมานั่งเหรอ
ฝั่งไหน
มันใกล้ใกล้รถเราเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
เออแต่ไกลอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเช็คก่อน ไอ้เหี้ย
จะรอดรถเราหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันวิ่งมาไกลอยู่เนี่ยมันวิ่งมาไกลอยู่เนี่ย
ถ้าวิ่งไปไกลก็ย้ายรถเลยนะ
ระวังเด้อมันน่าจะหารถอ่ะ
มันน่ามาหาพี่มากกว่า
หาสไนด์เดี๋ย
หา
อืม
มันหาทั้งทนายหาทั้งรถอะ
ไอ้เมื่อกี้วิ่งมาไกลอ่ะอยู่ตรงขอบมันอ่ะอะไรวะ เออ ฮัท
ขอนำเลยพี่
ฮัทอยู่ตรงดิ
นำดีกว่าบอกนำดีกว่า
ฮะ นำสี่นำสี่
นำสี่
นำสี่เออ
ก็อยู่ที่เดิมมาเด
เล็กเล็กตายตรงนั้นเลยอ่ะ
ที่เดิมพี่
อ่ะ
ที่เดิมที่เราตายกันนะ ที่ผมตาย นำสี่ รถเราอยู่นำหนึ่งไม่ต้องกลัว
ฮอตเองอยู่ในบ้านอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ผมออกแล้วผมตาย
รถอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
กำลังมาหาปืนไปเล่นกับมันต่อ
อ๋อเนี่ย
อีเอ้ยกูเดิน
โอ้โหไม่มีปืนเล่นด้วย อันนี้ปืนใครวะเนี่ย
แม่งแต่ละสโคปมีแต่สโคปใหญ่ๆ
โอ้ยอันนี้กระเป๋าบาเล่แต่
มันไอ้เหี้ยเราไปตายกันตรงไหนกันวะเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยว
เรากระจายกันอ่ะมันเลย ทางไหนมันโคบยาก
เออไม่ใช่หรอกมันน่าเออมันน่าเสียดายมากตรงที่แบบไอ้เหี้ยนั่นมันอยู่กันสองคนแล้วแบบไม่มีใครมาช่วยยิงเว้ย
ไปผมก็ตายเมื่อกี้ เยอะจัด
เนี่ยวิ่งลงมาหมู่บ้านแล้วเนี่ยตัวหนึ่ง
ใช่ปะพี่ผมอยู่ใต้หมู่บ้าน
ใช่เหรอพี่หมู่บ้านนะ
เออมีวิ่งลงมาหมู่บ้านตัวหนึ่งชุดพรางขาวกระเป๋าดำ
ถ้างั้นเล่น
มันเห็นผมโดดมั้งมันเห็นผมโดดลงมาแล้วมั้งเนี่ย
เล่นหมู่บ้านปะ
อันนี้ใคร กระโดดปะลองไหนมิดลองหมอบดิ
พี่ผมโดนหมูไล่อยู่พี่ ตาย
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไอ้เหี้ยโดน
วิ่งลงมาละวิ่งลงมาหมู่บ้านละ
ใช่พี่มันเห็นผมตอนโดดลงมาแหละ เฮียหมูนี่แม่งอะมึงจะมาไขว้กับกูปะเนี่ยไอ้สัส
เจอพี่มิดมองนะ
ไหน เออ
กางเกงส้มใคร กางเกงส้มใคร
ใครเออ
แกงส้มอันไหน
ตอบ มันมีวิ่งมันมีวิ่งมาหาเราแล้ว
ใช่ไหม
อยู่ข้างหน้าเราเลยเมอร์กี้
ใช่เหรอผมเอ้ยพี่นี่ผมเองนะ
เออวิ่งมา จากหมู่บ้านเนี่ย
พี่ผม เอา
กางเกง
เฮ้ยมี
วิ่งมาออกมา
ส้มเสื้อขาว
พี่มิดมองตัวหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่พี่เพิ่งพี่นี่ผมตัวหนึ่ง
พี่มิดมองพี่มิดมองตัวนี้พี่มิดมอง
พี่มันเห็นเออพี่งั้นมันเห็นผมโดดล่มมาแล้วน่ะมันถึงโดดไอ้นี่ไอ้นี่วิ่งมาเดี๋ยวผมเปลี่ยนจุดก่อน
เฮ้ยพี่มิดมองไม่ใช่ชุดส้มพี่มิดมองชุดดำ
ใช่ ดำ
เจอแล้วเจอแล้วตัวนึง
เออมัน
มันวิ่งไปหาฝั่งพี่โบ
เสื้อขาวกางเกงส้มเออเสื้อขาวกางเกงส้ม
ทิศ ทิศไม่ได้วะ กำลังวิ่งไปทางพี่โบวะพี่โบ
ใช่
เขาฝั่งพี่เลยพี่
เออกูอยู่ข้างล่างอยู่กูอยู่ข้างล่างอยู่
เออพี่ลงมาแล้วพี่ลงจากเขามาแล้ว
มันเหนื่อยมันเหนื่อย
มันพักอยู่เหรอ
ใช่ ยิงให้ได้ปะวะ
อันนี้เกตตัวในแค่ตัวเดียวใช่ปะ
ตัวเดียว
มันวิ่งลงมาสองตัวมีชุดพรางขาวด้วยตัวหนึ่ง
วิ่งกำลังไปหาพี่โบ
กูรออยู่กูรออยู่
สองตัว ใต้เขา หน้าพี่มิ้นมอง
ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อเห็นแล้ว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 
ชุดพรางกับไม่พราง มันไดขึ้นไปละ
เออมันขึ้นไปหาพี่มิดมองแล้วพี่
ใช่เหรอมาให้มันมา
พี่ลองอยู่ข้างล่างอยู่กับผม
เออ
ขึ้นไปหาพี่โบเลย ขึ้นไปทางรถอ่ะ
มันอ้อมมันอ้อมอ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วมันอ้อมอ่ะมันไอ้เหี้ยมันอ้อมชุดส้ม
พี่ดูขวา
ชุดส้มเกงขาวเอ้ยเสื้อขาว
อยู่หน้าผมตัวหนึ่ง
ไอ้พัดไม่ปืนใช่ปะ
ตายตายเขาสันเสกตาย
เหลือกางเกงส้มกำลังไปหาพี่พี่มิ้นพี่ไมกี้ ตัวหนึ่งกำลังหาพี่อีกดักไว้ดักไว้ หินข้างถนน ผมกำลังเข้าไปเติมอีก เจอปะ
ไม่เจอ
วาร์ปจังวะ
เออเดี๋ยววิ่งให้เดี๋ยววิ่งให้
โอ้ยวาร์ปจังอ่ะ
เดี๋ยววิ่งดูให้
ไปยิงอ่ะไกลๆอ่ะไปอยู่บนหินอ่ะ
ไม่ใครยิง
ผมก็อยู่ใต้เนินอยู่ใต้เนินกระสุนผมขัด
เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นนี่เห็นมันโดดแล้วเห็นมันโดดแล้วเห็นมันโดด
มาหาผมปะมาหาผมปะ
ไม่ใช่มันแอบอยู่มันแอบอยู่เดี๋ยววิ่งเข้าสวนหลังสวนหลังให้
เอาหน่อยเอาหน่อย
มันแอบอยู่เห็นไหมเห็นชื่อเห็นชื่อป่ะเห็นชื่อป่ะเห็นชื่อที่วิ่งไปเออประมาณเนี้ยต้นไม้หน้าเลย
เห็น
ต้นไม้เนี่ย
บาเลตพี่ผมเข้าไม่ได้
เออมันใช้ไม่เลย
พี่ต้องเข้าไปเล่นเอง
เออ
เดี๋ยวผมเก็บศพไปเที่ยนี่ก่อน
เนี่ยเออเนี่ยตรงนี้เลยเห็นนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันตายอ่ะพี่ตาย
ตายดิไอ้ฟันไม่โดนได้ไงวะไอ้เหี้ยเอ้ยทีแรก
ตาย
ที่กูวิ่งโคตร
ตายปะ
หมอ
ไก่
อัน
แปลก
ไอ้สัตว์
นี้ชุบนี่ชุบได้ปะชุบได้ปะมีเข็มอยู่อะ
ไปยิงอ่ะพี่โบ้
ผมยิง
พี่
อ๋อ
ไม่เมื่อกี้พี่นี่ นึกว่าคน
ดูให้ผมหน่อย
แล้วมีเข็มอยู่ในนี่ด้วยไอตัวลองชุบดูนี่ชุบได้ปะลองไม่ได้ได้นี่
ผมใส่ชุดพรางแล้วนะผมใส่ชุดพรางแล้วนะ
โหทันปะเนี่ยโล่งจัดเลย
ทันปะ
ว่าเราเล่นถอดชุดดีกว่ามั้งง่ายกว่าปะ
หนาวตายเฮีย
ไม่คนไถอ่ะ
ลงมาถ่ายกันหมดแล้วตอนนี้อยู่กันเป็นกระจุกไว้เอ้ยอยู่กันแยกๆอ่ะจะ
เออ
เออลงไปไถให้หมดเลยเดี๋ยว
อยู่กองรวมกัน
กูไม่เล่นทนายแล้วไอ้เฮียรำคาญไอ้สัตว์
เอาปืน
พี่ลองเอา M16 ไปนะ
โอเคเก็บแล้วเก็บแล้ว
ไปถอยถอยดิพี่อยู่นิ่งดิ
มา
เฮียวิ่งไม่ถึงเลย
แยกนะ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 
อย่าอยู่รวมกันนะตายฟรีนะ
แล้วศพไอ้เฮียศพไอ้เฮียนั่นกู้ไปยังสู้ศพไอ้เฮียนั่นกู้ไปยัง
ที่ผมยิงตายกูแล้วกูแล้ว
อ่ะหมดแล้ว
พี่ฟ้า
มันได้ลงไปแล้วนั่นน่ะ
โอ้โหติดหินในฮอตข้างหน้าเลยฮอต
โอ้เต็มเลย3-4 ตัว
เฮ้ยตัวมัน warp อ่ะ
ติดแต่เลยกระบะเรื่องคุณโบ้อะ
ตัวมัน warp เลยเฮียยิงไม่ได้เลย
โอ้โหเฮีย
ตายออฟไซด์ไง
แม่งวับใส่เลย
ไม่ใช่พี่มัน warp เลยคุณอยู่บนหินมันอยู่ข้างล่าง
ตายหนึ่งพี่มาปืนตรงผมพี่
เดี๋ยวไป
มัน warp เลยเฮียตัวมัน warp เลยเมื่อกี้
ไอฮอตข้างล่างฮอต
เจอแล้วพี่เยอะเยอะมากข้างล่างเยอะมาก
โอ้โหไอสัตว์แม่เย็ด
เนี่ย
ผมยิงตัวบนเขาได้ละ
โคตรไกลเลยเฮีย
มันวิ่งขึ้นมาแล้วใช่มันวิ่งขึ้นมาแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่ถอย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 
ต้องถอยว่ะ
ไอ้เหี้ยของเราแม่งไอ้เหี้ยแม่งติดเล่นแอบกันไอ้เหี้ย คือมันต้องเติมตั้งแต่นจรตายแล้วไอ้เหี้ยข้างบนอ่ะ
ผมไม่เห็นไงผมรอมันวิ่งออกมา
ต้องขึ้นไปเติมแล้วเหี้ยไม่ได้เล่นแบบแอบแอบยึกยักยึกยักไอ้เหี้ยมันอย่างนี้มันเหมือนเราเอาของมาให้มันมากกว่า
เมื่อกี้อะนั่งหน้าอยู่หน้าพี่ฟานเลย
ยิงมันยิงเหรอ
มันยิงมันยิงมันยิง
ตรงศพพี่โบอ่ะเออ มันอยู่ตรงศพพี่โบเลยเมื่อกี้อ่ะ
เพราะว่ามันยิงพี่สองตัวมันมีซ้ายตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่งพี่ไล่ยิงตัวซ้ายอยู่แล้วตัวขวามันยิงพี่ไงไอ้เหี้ยกูหันไปดูชื่อ
ใช่มันวิ่งมาเก็บปืน
เย็ดเป็ดนั่งกันอยู่สองคนไอ้เหี้ยนั่งอยู่หลังหินกูงงเลยอะไรวะเนี่ย
ยิงแล้วมันไม่ตายไอ้เหี้ยนั่นน่ะมัน warp โดน warp แต่พี่ฝ่าไม่เห็นมันมาเก็บศพได้ไงวะ
มีตัวบน ตัวหินข้างบนน่ะ
ไปหินข้างบนอะไรอยู่ตรงศพพี่โบเลยข้างพี่อะเมื่อกี้อะ
ไม่ใช่ตัวบนอีกตัวนึงไอตัวนั้นน่ะกูไม่รู้กูรู้ตัวนั้นน่ะตัวซ้ายมึงอ่ะที่มึงบอกอ่ะมึงเห็นน่ะ
ไม่ใช่
ไอสัตว์มันมีตัวบนอยู่
มาสองตัวเลย
จบเลย
ผมดูให้อยู่พี่
ไม่เอาแล้วเราไม่มาบุกเขาดีกว่าถ้าไม่มี C4 อ่ะ ไม่งั้นมันเติมเรื่อยๆเหี้ยเหมือนเราเอาของมาโยนเล่นอ่ะ กูโดนยิงตายอีกรอบนึง
ตรงไหนวะพี่
หลังบ้านมันพี่เกิดเขาหลังบ้านมัน
มันเกิดเรียน